เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาห้องสมุดมอ.หาดใหญ่หรือว่าหอสมุดคุณหญิงหลงนะครับ ตามมาดูนะครับว่าชั้นบนมีอะไรกันบ้างนะครับ ตามมาเลยครับ
สำหรับตัวห้องสมุดนะครับ หรือว่าหอสมุดคุณหญิงหลงเนี่ยจะตั้งอยู่ชั้น 3 ของตัวตึกนะครับ ก็จะต้องขึ้นบันไดไปสักนิดนึงก่อนนะครับ เมื่อขึ้นมาถึงนะครับ ตรงทางเข้าก็จะต้องมีการสแกนบัตรนิดนึงนะครับ พอดีผมเป็นสมาชิกห้องสมุด ก็จะมีบัตรสมาชิกนะครับ ก็จะต้องทำการ สแกนเข้ามานะครับ แล้วภายในตัวของชั้น3เนี่ยเราเริ่มจากชั้น3เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ บริการยืมคืนจะอยู่ที่นี่นะครับ หนังสือเด็กแล้วก็พวกความรู้ตลาดทุน แล้วก็มีมุมนั่งอ่านด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ ชั้น3ก็ ค่อนข้างจะเป็นสถานที่เงียบนะครับ แล้วก็แอร์เย็นด้วยผมบอกไว้ก่อน แล้วก็ตึกใหม่นะครับน่านั่งมากนะครับ ก็จะมีน้องๆนักศึกษาเนี่ยมานั่งอ่านหนังสือ เดี๋ยวเราขึ้นไปหาหนังสือชั้นที่4กันนะครับ จะเดินขึ้นบันไดวนเหมือนอย่างผม หรือว่าจะ ลิฟต์ก็มีนะครับ จะขึ้นทางลิฟต์ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ อันนี้ผมก็พาเดินขึ้นบันไดวนมานะครับ พอมาถึงชั้น4เนี่ยจะเป็นพวกมุมวารสารสิ่งพิมพ์นะครับ หนังสืออ้างอิง แล้วก็มีนวนิยายไทย กับต่างประเทศก็อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็รวมถึงพวกราชกิจจานุเบกษานะครับในอย่างมุมนี้ก็จะเป็นมุมของหนังสือต่างประเทศนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นเกี่ยวกับ Encyclopedia นะครับ ให้อ่านนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นล็อกๆนะครับ เป็นชั้นๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าตึกใหม่ตึกนี้นะครับ สะอาดด้วยนะครับ สว่างนะครับ แอร์เย็น นั่งอ่านหนังสือได้สบายๆเลยนะครับ
ส่วนมุมนี้จะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็จะมีเรื่องของหมอชาวบ้านแบบนี้ครับเนี่ย คือเรื่องของสุขภาพต่างๆ หมอชาวบ้านก็มายืมมันได้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเล่มที่มัน ถ้าเป็นเล่มใหม่เนี่ยถ้าที่ผมทราบนะ ถ้าเพิ่งออกมาใหม่เนี่ยเขาจะยังไม่ให้ยืมนะครับ แต่พอเล่มไหนที่ยืมได้เนี่ยเขาก็จะมีสติ๊กเกอร์ว่ายืมได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นสมาชิกห้องสมุดเนี่ยก็ เข้ามาหายืมได้นะครับ เล่มไหนที่ยืมไม่ได้ก็เอามานั่งอ่านในห้องสมุดได้นะครับ มุมนี้เป็นอะไร มุมนี้เป็นอสทนี่สำหรับคนชอบการท่องเที่ยวนะ เนี่ย เห็นไหมครับ วารสารใหม่ แต่เขาก็จะบอกว่ายืมได้แล้วนะครับ ก็ พอมันผ่านช่วงใหม่ๆมาเนี่ยเขาก็จะให้ยืมละ แต่ถ้าเป็นหนังสือใหม่ๆวารสารใหม่ๆเนี่ย ใหม่จ๋าเลยเนี่ยเขาก็จะยังไม่ให้ยืมนะครับ ก็จะให้มานั่งอ่านที่ห้องสมุดนะครับ เยอะมาก เพื่อนๆก็มาหายืมได้นะครับ ในส่วนของมุมนี้นะครับจะเป็นในส่วนของพวกนิตยสารเกี่ยวกับ Business Plus ก็มีนะครับเนี่ย คือใครที่อ่านหนังสือพวกวารสารพวกนี้ที่เป็นรายเดือน รายสัปดาห์เนี่ยก็จะมีเยอะนะครับมุมนี้Business Plus ก็มีหลายเวอร์ชันนะไม่ใช่หลายเวอร์ชันสิหลายฉบับแบบว่างั้นเถอะนะครับ ของ A Day ก็มีนะเนี่ยถ้าใครที่เป็นแฟน A Day นะครับ นิตยสาร A Day เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักนะผมว่านะ ก็มาหายืมได้นะครับตรงนี้นะครับเขาก็เป็นรายสัปดาห์รายเดือนอยู่ตรงเนี้ย วารสารใหม่นะครับ ก็ใครที่มองหาหนังสือพวกนี้ก็มายืมได้นะครับ ส่วนมุมนี้จะเป็นของ National Geographic นะครับ เอามาเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแนวพวกเนี่ยความรู้รอบโลกทั้งหลายเนี่ย ก็จะมี National Geographic แบบนี้นะครับหาให้ดูเลยนะครับ ก็ยืมได้นะครับ เขาก็จะมีเก็บรวบรวมไว้หลายเยอะเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวพานะครับไปดูในส่วนของมุมอาเซียนด้วยนะครับตรงนี้จะมีมุมอาเซียนด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับตามมาเลยครับ
ในส่วนของมุมอาเซียนห้องนี้นะครับ เป็นห้องที่ผมรู้สึกว่าเปิดขึ้นมาทีหลังนะครับเมื่อก่อนแรกๆจะไม่มีนะครับก็น่าจะเรื่องเกี่ยวกับ AEC นะครับที่ตอนนี้สมาคม ในส่วนของกลุ่มอาเซียนที่เขารวมตัวกันนะครับเกิดขึ้นมาตอนนี้ทางห้องสมุดเขาก็เลยจัดให้ทันสมัยนิดนึงก็จะมีประวัตินะครับอาเซียนเนี่ยให้อ่านนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประชาคมอาเซียนที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี้แหละครับ นี่ครับเป็นหนังสือเป็นวารสารต่างๆก็จะอยู่ที่นี่นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาก็สามารถที่จะมาหยิบไปอ่านได้นะครับ ก็ถ้ายืมออกไปไม่ได้เนี่ยบางเล่มเนี่ยเป็นหนังสือสำคัญสำคัญเนี่ยก็สามารถที่จะยืมอ่านภายในห้องสมุดได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมหนังสือเนี่ยเกี่ยวกับประเทศลาวก็มีนะครับ เรื่องราวต่างๆภาษาลาวภาษาฟิลิปปินส์ต่างๆนะครับก็จะอยู่ที่นี่ก็มาหยิบยืมไปอ่านได้นะครับตรงนี้มุมนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ ถัดออกมาเนี่ยก็จะยังอยู่ในชั้นที่4นะครับเขาจะมีในส่วนของ คอมพิวเตอร์นะครับเนี่ยให้สืบค้นหนังสือด้วยนะครับใครต้องการที่จะ หาหนังสือที่ตัวเองต้องการเนี่ยก็สามารถจะลองมาพิมพ์ชื่อดูนะครับ เนี่ย บนชั้นต่างๆอันนี้เป็นมุมนิยายนะครับจะเป็นนิยายไทยนะครับ เนี่ยเป็นเรื่องต่างๆก็จะมีให้ยืมอ่านนะครับ พอเราพิมพ์ค้นข้อมูลหนังสือที่เราเจอปุ๊บเนี่ยเขาจะมีเลขหนังสือกำกับนะครับเราก็มาหาได้นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรขุนศึกนะครับที่ผมไปดูนะครับจริงๆสี่แผ่นดินผมก็เคยยืมอ่านนะครับที่นี่นะครับ แล้วก็หนังสือต่างประเทศที่เป็นหนังสือแปลอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีนะครับตรงนี้ มีหลายเรื่องเลยนะครับ The Lord of the Ring ก็มีนะครับผมเคยเจออยู่นะครับใครที่ต้องการ หาอ่านเนี่ย นวนิยายทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยก็จะมีให้ยืมนะครับที่นี่ อันนี้เป็น นิยายต่างประเทศแต่ว่าแปลเป็นไทยให้อ่านนะครับตรงนี้ มาหายืมได้นะครับแล้วก็ถ้าไม่ อันนี้ต่างประเทศนะครับตรงนี้นะครับที่เป็นหนังสือที่เป็นภาษาต่างประเทศเลยสำหรับใครที่แข็งแรงเรื่องภาษาก็จะมาลองยืมอ่านดูได้นะครับตรงนี้นะครับ มีหลายเล่มนะครับน่าสนใจนะครับหลายเรื่องเลยนะครับใครที่เป็นคอนิยายเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับตรงนี้ บางเล่มอาจจะดูเก่าๆหน่อยแต่ว่านิยายไม่เป็นไรนะครับเราอ่านได้เรื่อยๆนะครับตรงนี้ แล้วก็นี้เป็นโอ้โหสุดยอดของ คนไทยนะครับเพชรพระอุมานะครับ ก็มีให้ยืมอ่านด้วยนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยยืมอ่านอยู่ที่นี่นะครับ อ่านสนุกวางไม่ลงนะครับเพชรพระอุมา พอขึ้นมาชั้น5นะครับจะเป็นหนังสือต่างประเทศหนังสือ How to พวกพัฒนาตัวเองนะครับ มีจุลสารมีมาตรฐานอุตสาหกรรมก็จะอยู่ที่นี่นะครับก็มา ค้นหาได้นะครับนี่ทุกๆชั้นจะมีมุมนั่งอ่านแบบนี้ครับวันที่ผมมาก็จะมีน้องๆนักศึกษาเนี่ยมานั่งอ่านหนังสืออยู่นะครับ กว้างขวางเลยนะครับแล้วก็แอร์เย็นเห็นไหมครับเปิดไฟสว่าง น่าอ่านมากนะครับ น่านั่งนะครับน่านั่งอ่านนะครับตรงนี้ เป็นมุมสบายๆนะครับเงียบๆนิดนึงนะครับ ธรรมดาของห้องสมุดนะครับก็จะต้องเงียบๆเนี่ย มุมที่ผมจะไปหาหนังสือก็จะอยู่ด้านนี้ผมก็จะลองเดินไปหาดูนะครับนู่นไปถึงด้านนู้นเลยเห็นไหมครับก็แบ่งเป็นชั้นๆอย่างนี้ครับ การหาหนังสือก็หาไม่ยากเพื่อนๆพอได้เลขทะเบียนนะครับเลขหนังสือนะครับมาเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นอย่างนี้เลยไหมครับ BF 1714อะไรแบบเนี้ย พอเราได้เลขลำดับของหนังสือนะครับมาเนี่ยเราก็มาดูตามชั้นอย่างนี้ได้เลยนะครับว่าเอ๊ะหนังสือของเราที่เราหาเนี่ย มันอยู่ตรง ล็อกไหนชั้นไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับในส่วนของผมที่ผมกำลังหาเนี่ย จะเป็นในส่วนของหนังสือ ที่มันขึ้นต้นด้วย H ฮ่องกงแล้วก็ F นะครับ ฟุตบอลนะครับ5736เนี่ยเราก็มาไล่ดูนะครับ HF 5736นะครับเนี่ย เราดูว่าใช่ไหม หยิบมาดูเป็นเล่มนี้นั่นเองที่ผมกำลังหาอยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องของการจัดโต๊ะทำงานนะครับแล้วก็จัดออฟฟิศของทางโตโยต้านะครับที่เขาเอามาลงเป็นหนังสือให้ยืมอ่านนะครับ จะลองดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างอันนี้ลงมายืมคืนหนังสือก็คือลงมาที่ชั้น3นะครับ ที่ตรงทางเข้าเมื่อกี้ครับที่เราสแตมป์บัตรเข้ามานะครับ พอยืมเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกว่าคืนวันไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของขั้นตอนการยืมคืนหนังสือนะครับ
อันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของการใช้บริการห้องสมุดคุณหญิงหลงนะครับหรือว่าห้องสมุดมอ.หาดใหญ่นะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงของหาดใหญ่เนี่ย เป็นบุคคลภายนอกเหมือนผมนะครับก็สามารถจะมาใช้บริการได้นะครับแต่ว่าในส่วนของบุคคลภายนอกอย่างผมเนี่ยหรือถ้าเพื่อนๆจะมานะครับก็จะมี ในส่วนของการสมัครมี 2 แบบนะครับคือถ้าต้องการสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะครับสมัครสมาชิกก็คือว่าปีสมัครครั้งแรกเนี่ย 1,000 บาทนะครับแล้วก็ต่ออายุปีต่อไปเนี่ยปีละ500นะครับส่วนใน500ที่เราสมัครไปครั้งแรกตรงนั้นเนี่ยที่อยู่ใน 1,000 เนี่ยก็คือถือเป็นค่ามัดจำนะครับถ้าต่อไปเราต้องการยกเลิกการเป็นสมาชิกห้องสมุด เราก็สามารถที่จะขอไอ้500ตรงนั้นคืนได้นะครับก็เท่ากับว่าต่ออายุปีต่อปี500นะครับ ส่วนในกรณีที่เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการที่จะเป็นสมาชิกใช่ไหมครับต้องการจะมาใช้บริการแบบครั้งต่อครั้งเนี่ยก็ได้นะครับก็คือมาซื้อคูปองข้างหน้านะครับโดยเงื่อนไขการซื้อคูปองก็คือว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ย5 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างผมเนี่ยก็คือ10 บาทนะครับแล้วก็ใช้ได้ทั้งวัน จะเข้าออกกี่ครั้งก็ได้นะครับ คูปองนั้นมีอายุ1วันนะครับก็เพื่อนๆลองดูนะครับถ้าใครอยู่ในพื้นที่หาดใหญ่ใกล้ๆนะครับมาเที่ยวแล้วเนี่ยหรือต่างจังหวัดอำเภอใกล้ๆก็ตามนะครับแล้วมาหาดใหญ่เนี่ยอยากจะมาอ่านหนังสืออ้อลืมไปนะครับถ้าเป็นกรณีซื้อคูปองเนี่ยไม่สามารถจะยืมหนังสือแบบนี้นะครับยืมออกมาไม่ได้นะครับก็คือนั่งอ่านข้างในได้อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าจะต้องการยืมแบบผมเนี่ยก็คือให้เป็นสมาชิกสมัครสมาชิกที่ว่านะครับก็ถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนนะครับอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงเนี่ยอำเภอหาดใหญ่นะครับ มาเที่ยวหาดใหญ่แล้วมาพักผ่อนมาอะไรก็ตามเนี่ยแล้วต้องการที่จะมาหาหนังสืออ่านนะครับก็มาซื้อคูปองก็สะดวกดีนะครับ10 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อ่านได้ทั้งวันเลยนะครับตรงนี้ โอเคนะครับในส่วนของการนำเสนอในส่วนของหอสมุดคุณหญิงหลงหรือว่าห้องสมุดมอ.นะครับรอบนี้ของหาดใหญ่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับ